สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับเดี๋ยวเราจะมาตามสูตรของ เลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อครับ ก่อนจะไปรับชมก็ดูคำเตือนกันครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดครับ ดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ เรามาดูแม่สูตร นะครับนี่เป็นสูตรบนนะครับ สูตรบน เรามาดูเลขที่ออกงวดที่แล้วนะครับว่า แม่สูตรของเราผ่านไหม นะครับ เลขที่ออกสองห้าหนึ่ง สามศูนย์เก้านะครับ สอง ห้า หนึ่ง สามศูนย์เก้า ข้างล่างแปดเจ็ดนะครับ เรามาดู ตัวที่มันเข้านะ น่าจะเข้าที่ เก้ากับศูนย์นะครับสองตัวเลยครับ เข้าที่ตัวเด่นเลย นะครับสูตรนี้ก็เก้ากับศูนย์ สูตรนี้มาเก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์สูตรนี้ก็มีเก้า กับศูนย์นะครับ สูตร ก็มานะครับ งวดที่แล้ว ที่เราทำไว้นะครับ ก็ ชุดเต็ม ก็มาให้อยู่ นะ ชุดเต็มเราจะมีศูนย์เก้าเข้าศูนย์ตรงนี้อยู่นะครับเป็นตัวกลับนะครับ แต่ว่างวดนี้แต้มสอง ตัว ไม่เข้านะครับ แต่ชุดเต็มเรามานะครับแต้มสองตัวเราไม่เข้านะครับ เราจะมาตาม งวดนี้กันเลยนะครับงวดใหม่กันเลยนะครับ งวดใหม่นะครับ งวดที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ เราก็เอาแม่สูตรเดิมของเรานะครับ สี่สูตร นะครับ แล้วตัวชนนะครับช่องนี้ก็เป็นเลขที่ออกนะครับ เราจะเอาสามในสี่สูตรนะครับ ทั้งหมดมีสี่สูตรนะครับ โอเค สูตรที่หนึ่งหน่วยตั้งลบหนึ่ง หน่วยตั้งลบหนึ่งก็เหลือ แปดนะครับ ไล่เลยนะครับแปด เก้า ศูนย์หนึ่ง สอง สามสี่นะครับ สูตรที่สองอมตะลบหนึ่ง แปด อมตะลบหนึ่งแปดลบหนึ่งเหลือเจ็ด ไล่เลยเจ็ด แปด เก้าศูนย์หนึ่ง สอง สาม นะครับ ต่อไปสูตรที่สาม สิบบนบวกหนึ่ง สิบบนบวกหนึ่งนะครับศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สูตรที่สี่สิบบนอีก สิบบนบวกเจ็ด สิบบนบวกเจ็ดก็ได้เจ็ด เจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่ง สอง สูตรที่สี่จะมีหกตัวครับ โอเค เราได้มาแล้วแล้วเราก็ มาหาตัวชนกันนะครับ มาหาตัวชนว่า เราจะเอาสามในสี่สูตรนะครับเราจะชนตัวไหนบ้างนะครับ ก็จะเห็นนะครับ แปด แปดสามสูตร เก้า สามสูตรศูนย์ สาม หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสาม สี่หนึ่งมีสี่สูตรครับ สอง หนึ่ง สองสามสี่ สองก็สี่สูตร นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็ คงจะเป็น สาม สามสูตรนะครับสามสูตรมีตัวไหนบ้างนะครับ แปดมีแปดนะครับหนึ่ง สองสาม มีแปดนะครับ มีเก้า หนึ่ง สองสามเก้าก็สามสูตร ศูนย์หนึ่งสอง สามศูนย์ก็สามสูตร หนึ่งสองแล้วสามล่ะหนึ่งสามหนึ่งสองสาม สามสามสูตร สี่หนึ่งสองสี่มีสองสูตร ห้า ห้ามีสูตรเดียว หก หกก็มีสูตรเดียว เจ็ด หนึ่ง สองสามเจ็ดสามสูตรนะครับ โอเค โอเค เราได้มานะครับกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองเจ็ดตัวโอ้ ได้เยอะเลยเจ็ดตัว อ่ะพอได้ตัวเด่น มาแล้วเดี๋ยวเราจะมาลงในแบบ ของเรานะครับ สูตร เลข จันทร์งวดวันที่ หนึ่ง ทับหก ทับหกแปดนะครับ ตัว บน นะครับเป็นสูตรบน ตัวนี้เป็นสูตรบนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงไว้เด่น เด่นบนมีอะไรบ้างนะครับ ที่เราทำเมื่อกี้มี หนึ่งสองแล้วก็ตัวรองก็ แปดเก้า ศูนย์สามเจ็ดนะครับ ดับสิบ ดับหน่วยนะครับ เราได้ชุดเต็มมาเรียบร้อยนะครับ เรามาดูซิว่า สูตรดับเราเป็นยังไงบ้าง เรามาดูสูตรดับเราเป็นยังไงบ้าง ดูเลขที่ออก สองห้าหนึ่งสามศูนย์เก้า สองห้าหนึ่ง สามศูนย์เก้า แปดเจ็ด ดูว่าสูตรของเราผ่านไหม ดับสิบ นะครับ ผ่าน ผ่านทั้งสองสูตรครับดับหน่วย ก็ ผ่านนะครับ คราวนี้เราจะมาตาม เราจะมาทำงวดต่อไปนะครับเลขดับนะครับ งวดที่แล้ว ผ่านทั้ง สี่สูตรนะครับ ทั้งสิบทั้งหน่วยนะครับ งวดนี้เราจะมาดู แม่สูตรของเรานะครับ ดับสิบ สิบล่างบวกสามนะครับ สิบล่าง บวกสาม ได้หนึ่งนะครับสิบเอ็ด ดับสิบ ที่หนึ่งนะครับงวดนี้ สูตรที่สอง สิบบนบวกสี่ สิบบนบวกสี่ก็ได้สี่ นะครับ นะครับ นี่เป็นดับสิบนะครับต่อไปดับหน่วย ดับหน่วยหมื่นบวกหมื่น นะครับ หมื่นบวกหมื่นห้าบวกห้า เป็นสิบ ได้ศูนย์นะครับ แล้วสูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับ หน่วยล่างบวกสี่ หน่วยล่างบวกสี่ ได้หนึ่งนะครับสิบเอ็ด โอเค นี่คือ ดับสิบดับหลักสิบนะครับ หนึ่งกับสี่ ดับ หลักหน่วยศูนย์กับหนึ่งนะครับ แต่ที่เราใช้จริงๆก็คือสูตรนี้นะครับ สูตรนี้กับสิบสูตรนี้นะครับ ดับสิบดับหน่วยคือ หนึ่ง ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับตัวสองสูตรนี้ก็เป็นตัวรองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงไว้ตรงนี้แล้วครับ ดับสิบที่ หนึ่ง รองสี่ ตัวเล็กๆนะครับ ดับหน่วยที่ หนึ่งเหมือนกันรองศูนย์ โอเคนะครับ โอเคเราจะเน้นตัวเน้นไว้ก่อนนะครับ นะครับหนึ่ง สูตร บนนะครับ สูตร โอเคนะครับ ส่วนตัวรองเราก็จะติ๊กเป็นคนละสีกันนะครับ โอเค เพื่อจะให้มันดูมันชัดเจนนะครับโอเคนะครับ ได้ครบมาหมดแล้วนะครับ คลิปต่อไปนะครับ เราก็จะมา จับคู่นะครับจับคู่กันนะครับ จับคู่ชุดเต็มนะครับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับมากดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามให้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ